ครับ สวัสดีครับ มาพบกับขึ้นราเบเกอรี่อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีทำโดนัทแบบแต่งหน้าหรือว่าแบบ dunking นะครับ ส่วนผสมต่างๆผมจะมาให้ดูเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็ ก็จะมีแป้งขนมปังนะครับ แล้วก็แป้งบัวแดงนะครับ เป็นส่วนผสมของโดนัทนะครับ น้ำตาลทรายครับ เพิ่มรสหวานใส่เล็กน้อยนะครับ ไม่เยอะอันนี้ แล้วก็จะมีเนยสดหรือว่าจะเป็นมาการินก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเนยสด ยีสต์ ยีสต์หวานนะครับ ยีสต์ยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วก็เกลือครับ เกลือป่น ผงฟูยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ แล้วก็มีนมสด นมสดนี่ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ แล้วก็จะมีนมผง อันนี้นมผงหรือว่าหัวนมนะครับ ถ้าทางบ้านไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ หรือว่าทางบ้านที่มีลูกอ่อนก็ไปขโมยเขาสองสามช้อนก็ได้ครับ อันนี้ใส่ประมาณนิดหน่อย เพื่อให้เป็นรสชาติหวานหอม เราจะใช้พอทำแป้งเสร็จแล้วเราจะเอาไอซิ่งมาเป็นตัวน้ำตาลเพื่อแต่งหน้านะครับ ของแต่งหน้าก็มีเนี่ยครับมะพร้าวอบแห้ง จะมีกลิ่นหอมของมะพร้าวมากครับ อันนี้ เราจะใช้แต่งหน้า แล้วก็จะมี จมูกนะครับ อันนี้เป็นจมูกมะม่วงหิมพานต์นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องนำไปอบเพื่อให้ได้รสชาติของกลิ่นหอมของเขา จมูกมะม่วงนะครับ แล้วผมจะคลุกเคล้าอีกทีหนึ่งครับ ไปดูวิธีทำหลักๆของโดนัทแต่งหน้าหรือว่าการทำโดนัทของเราเลยครับ เพราะว่าโดนัทของเรามันต้องมีหลากหลาย ไปดูวิธีการทำได้เลยครับ ครับ วันนี้ผมจะมาเครื่องเล็กทำเพราะว่าทางบ้านส่วนมากจะเป็นเครื่องเล็ก วันนี้ผมจะทำแค่ครึ่งกิโลครับทำให้ดูว่าไม่ต้องเยอะ ทุกอย่างรวมกันหมดในสไตล์ของขึ้นราของเรานะครับ คือจะเป็นแป้งอันนี้ผมแป้งครึ่งกิโลกรัมนะครับ ผมก็จะใส่แป้งขนมปัง เดี๋ยวทางสูตรเราจะลงให้แล้วผมจะใส่ที่ไปห้าสิบกรัม วันนี้ผมจะทำแค่ห้าร้อยกรัมหรือว่าครึ่งกิโลนะครับ ทุกอย่างรวมกันหมดเลยนะครับ อ่า ใส่แป้งเสร็จแล้วผมก็จะใส่น้ำตาลห้าสิบกรัมนะครับ น้ำตาลทรายอย่างดี ก็จะใส่นี่ครับ เนยก็จะใส่ลงไปเลยห้าสิบกรัม เนยก็ห้าสิบกรัมนะครับ เพราะว่าถ้าใส่เยอะเกินไปเขาก็จะหนัก พอหนักเขาก็จะไม่ค่อยฟูนะครับ ใส่หมดแล้ว ผมก็จะใส่ยีสต์ครับเนี่ยขนมมันเป็นชื่อว่าโดนัทเนี่ยต้องใส่ยีสต์ประมาณหนึ่งช้อนสำหรับ ยีสต์เนี่ยดูอากาศเอาเองนะครับ อากาศร้อนก็อย่าใส่เยอะนะครับ เพราะว่ามันก็จะฟูเร็วเนี่ยครับผมจะใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วผมก็จะใส่เกลือประมาณหนึ่งช้อนชาหรือว่าครึ่งช้อนไอ้ปลายปลายช้อนเนี่ยครับอย่าใส่เยอะนะอันนี้เกลือคือจะเค็มครับ ใส่รวมไปเลยครับไม่ต้องกลัวว่าอะไรจะเกิดขึ้นขั้นตอนต่อไปผมก็จะใส่ผงฟูหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเนี่ยครับผมก็จะใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะใครจะเอาโต๊ะรับประทานข้าวหรือว่าจะเป็นช้อนโต๊ะทำขนมก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าไม่จำกัดใส่ลงไปเลยครับ ผมจะใส่นมผงอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อเพิ่มรสหวานหอมของขนมนี่นะครับ อีกช้อนหนึ่ง นี่ครับผมส่วนผสมทุกอย่างใส่รวมไปเลยครับอยากใส่อะไรก็ใส่ไปเลยเนี่ยใส่รวมกันเดี๋ยวผมก็จะเห็นว่าส่วนผสมทุกอย่างรวมหมดเลยเสร็จแล้วผมจะใช้ตะขอชนิดเป็นตะขอนะครับปั่นด้วยปานกลางขั้นตอนต่อไปผมจะใส่นมนมสดนี่ครับนมสดนี่ประมาณหนึ่งขีดนะครับหนึ่งร้อยกรัมหรือว่าหนึ่งร้อยกรัมของเรานี่แหละ นี่ครับหลังจากผมใส่นมสดไปแล้วหนึ่งขีดนะครับผมก็จะเติมน้ำเข้าไปอีก สองร้อยกรัม รวมแล้วประมาณสามร้อยกรัมถ้าแป้งเขาแข็งไปเนี่ยอาจจะเติมนิดหน่อยนะครับแต่ว่าหลักๆไว้เอาไว้สามร้อยกรัมก่อนนะครับเพราะว่า ผมจะดูแป้งก่อน นี่ครับหลังจากผมใส่น้ำ น้ำกับนมนะครับอันนี้รวมกันหมดเลย นมสดหนึ่งร้อยกรัมแล้วผมจะใส่น้ำไปอีกสองร้อยกรัมก็จะรวมเป็นสามร้อยกรัมอันนี้ผมจะทำครึ่งกิโล แต่ว่าถ้าผมแป้งผมเหลวไปหรือว่าแข็งไปก็ อันเนี้ยน้ำมันจะยืดหยุ่นกันเพราะว่าตัวแป้งตัวละตัวละตัวละอย่างไม่ไม่เท่ากันชั่งหลักๆไว้สามร้อยกรัมก่อนนะครับไปดูเลยครับมาดูเลยครับ นี่ครับ ผมก็จะใส่ตะขอแบบนี้นะครับลงไปในเครื่องน้ำอะไรที่เราเทเมื่อกี้ชั่งเมื่อกี้เทหมดเลยครับเพราะว่ายังไงถ้าเกิด แข็งหรือนิ่มเดี๋ยวก็ผมจะแก้ไขเล็กน้อยนะครับหน้างาน ก็จะใส่ตะขอแล้วก็ใส่เครื่องเลยครับทำการนวดประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีนะครับนี่ครับผมก็จะเปิดเครื่องเครื่องเขาจะอยู่ระหว่างปานกลางนี่ครับประมาณเกียร์สองนะครับจะเห็นก็ว่าเขาจะอยู่ราวๆเกียร์สองผมจะตีประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีนะครับ โอเคครับนี่ครับเห็นไหมครับลักษณะของแป้งเขา ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าผมจะเติมน้ำไปสักสิบกรัมนะครับเพื่อว่าจะให้เขานิ่มลงหน่อย เพราะว่ากลัว เครื่องมันจะไม่ไหว นี่ครับจะตีลักษณะเกียร์สองนะครับ ประมาณสามสิบห้านาทีถึงสี่สิบนะครับมาดูกันแล้วผมก็จะ พักแบ่งแป้งออกมาให้ดู ครับนี่ครับแป้งของเขาเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ผมก็จะเอามาแบ่งแป้งนะครับตอนนี้แบ่งชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กแล้วแต่เรานะครับ ผมก็จะมานำแบ่งแป้งเป็นลูกกลมๆว่าผมจะทำไอ้นี้ด้วยนะครับผมจะเอาไป แบ่งใส่ช็อกโกแลตด้วยสักหน่อยนึงอันนี้ครับผมจะแบ่งไปใส่ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนี่ก็คือผงโกโก้เราเนี่ยครับใส่น้ำไปพอให้เขาละลายหน่อยแล้วก็จะเอาอันนี้ไปปั่นใหม่ พอดีผมเปลี่ยนจากเครื่องเล็กมาเป็นเครื่องใหญ่ครับเครื่องเล็กมันร้อนเสียวเครื่องมันพังเลยมาเปลี่ยนเป็นเครื่องใหญ่แล้ว โอเคครับนี่ครับผมจะนำมาขึ้นแป้งให้ลูกกลมๆแบบนี้นะครับเอาประมาณสักหน้าประมาณสักไม่ไม่ถึงสิบกรัมครับเพราะว่าจะให้ชิ้นไม่ใหญ่ถ้าใครทำไม่เป็นก็ใช้งี้ครับที่ตัดก็คือตัดไปก่อนนะครับแบ่งแป้งไปก่อน เนี่ย แบ่งเลยครับไม่ต้องรอว่าให้เขาฟูนะครับ อากาศเขาตอนสายๆอย่างนี้เขาจะแห้งแป้งอ่ะไม่เหมือนตอนเช้าครับขนมที่ ที่ทำง่ายสุดขนมปังต้องตอนเช้ามืดนะครับ อากาศเขาจะชื้นแต่ตอนนี้อากาศเขาแห้ง พอเขาแห้งแป้งเขาจะจะเห็นว่าผิวเขาจะแห้งเลยเนี่ย มันจะไม่เหมือนตอนเช้าครับอากาศเขาจะแห้งเกินไปยิ่งหน้าเมษายิ่งแห้ง ปั้นให้เขากลมๆเลยนะครับ ครับลักษณะก็จะลูกกลมๆแบบนี้นะครับอันไหนไม่กลมก็กลับมาปั้นปั้นใหม่แบบนี้ผมจะทิ้งไว้อีกประมาณสักหนึ่งชั่วโมงหรือถึงสองชั่วโมงนะครับถึงจะอบเอเอาไปทอดได้นะครับพูดติดอบอีกแล้ว นี่ครับ จะไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะครับทิ้งไว้กลมๆแบบนี้เลย นี่ครับอันนี้ผมจะทำเป็นรสช็อกโกแลตอันนี้ก็จะทำกลมๆเหมือนกันหลังจากผมใช้ผงช็อกโกแลตใส่เข้าไปเครื่องเล็กก็ใช้ได้ครับแต่ว่าผมพอไปตีไปนานๆแล้วเครื่องเล็กมันร้อนเสียวมันจะพังนี่ครับแป้งเพราะแป้งมันเหนียวหนึบหนับเงี้ยผมก็ไปผสมโดยใช้แป้งเดียวกันนี่แหละแยกออกไปเฉยเมื่อกี้ตัดแบ่งออกไปใส่ช็อกโกแลตเข้าไปนะครับในช็อกโกแลตเราก็ใส่น้ำไปนิดหน่อยผมก็จะปั้นกลมๆเหมือนกันครับโอเคครับนี่ครับผมก็จะแบ่งแป้งออกไปอันนี้ครึ่งกิโลนะครับได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ก็จะแบ่งแป้งผมจะพักแป้งไว้ประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงถึงจะมาทอดครับหลังจากให้เขาฟูอีกเท่าตัวนะครับ ก็จะมาทอด โอเคครับหลังจากเรา พักได้ที่แล้วนะครับเนี่ยผมพักไปประมาณชั่วโมงครึ่งหรือว่าประมาณเกือบสองชั่วโมงได้หรือเปล่าไม่แน่ใจประมาณนี้แหละครับ เนี่ยลูกลักษณะมันจะเป็นแบบนี้อันนี้เป็นสีขาวอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยครึ่งกิโลมันก็ได้ค่อนข้างเยอะครับถ้าทำรับประทานเองหรือว่าทำขายก็ค่อนข้างจะพอได้กำไรบ้างนะครับรู้สึกว่าถ้าเราขายสักอันละห้าบาทก็ได้หลายตังค์แล้วเหมือนกันถ้าทำทานเองก็ได้หลายลูกครับก็ไม่มีอะไรครับกระทะก็น้ำมันทั่วไปอย่าใช้น้ำไฟแรงนะครับไฟไฟก็จะอ่อนๆไว้ เพราะว่าลูกมันไม่ใหญ่ผมจะลองน้ำมันก่อนนะครับหนึ่งลูกต้องให้ เขาหงายนะครับเพราะเดี๋ยวเวลากลับจะกลับลำบากผมจะลองน้ำมันก่อนครับใจเย็นก่อนนะฮะ วิธีทอดของเราก็ใช้ตะแกรงนะครับช้อนเขาขึ้นมา เราก็จะใส่หลายลูกหน่อยครับตานี้ สังเกตดูเวลาทอดนะครับผมจะให้เขาจากอันที่อยู่ข้างบนให้ไปอยู่ข้างล่างนะครับเพราะว่าเขาจะได้ไม่ดูดน้ำมันด้วยแล้วก็จะทอดง่ายขึ้นด้วยครับ เนี่ย บางลูกเราก็ต้องช่วยเขาหน่อยครับ เพราะว่าเขาจะพลิกตัวตามแรงโน้มถ่วงของโลก อ่ะพลิกไปเลยพลิกเองอ่ะ <laughs> สุกแล้วพลิกเองโอ้ไม่ต้องรออ้าว อ่า พลิกเอง แบบอัตโนมือ โอเคครับ เห็นไหมได้ไหมโอเคครับนี่หลังจากทอดเสร็จแล้วนะครับ ของเขาก็จะมีลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะไปแต่งหน้า ทีนี้ผมจะไปแต่งหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นรสช็อกโกแลต เดี๋ยวเอามีดหั่นให้ดู ผมจะหั่นดูไอ้เนื้อข้างในให้เขาดูนี่ครับ ลักษณะข้างในเขาจะเป็นเนื้อแน่นๆแบบนี้ แต่นิ่มนะครับ ข้างนอกกรอบๆนิ่มๆเนี่ย กรอบๆนิ่มๆเลย เห็นว่าเขาจะกรอบๆ อันนี้เป็นรสช็อกโกแลตครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะนำน้ำตาลไอซิ่งครับ เทใส่กระมัง ผมจะทำเป็นน้ำเชื่อมเขา แล้วผมจะใส่น้ำร้อนเพื่อละลายตัวไอซิ่งนะครับ ไปจุ่ม อย่าใส่เยอะนะ น้ำร้อนผมจะใส่แค่ละลายนะครับ นี่ครับ พอใส่น้ำร้อนกับไอซิ่งใช่ไหม เราก็ใช้ไม้พายกวน กวนเพื่อจะให้น้ำตาลไอซิ่งเขาละลาย เพราะเราจะใช้น้ำตาลในนี้เนี่ย ผมก็จะกวนน้ำตาลไอซิ่งจนกระทั่งละลาย เรานึกถึงขนมไทยเรานะครับ ขนมไข่หงส์ที่ว่าเอาน้ำตาลไปกวนกับน้ำให้เป็นเม็ดขาวๆ อันนี้ก็เช่นกันครับ เอาน้ำตาลไอซิ่งไปกวนกับน้ำร้อนให้เขาละลายนะครับ เขาจะมีความหวานแล้วก็หอมตรงน้ำตาลไอซิ่ง แล้วผมก็จะเอาไปคลุกนี่ครับ ถ้าเราอยากใส่ไส้ เอาเนี่ยละ แบบนี้เราไปใส่ไส้บลูเบอรี่ก็ได้นะครับ เจาะ นี่ครับ ถ้าเราจะใส่ไส้ โอเคครับ ได้แล้วครับ น้ำส่วนผสมของน้ำตาลไอซิ่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะเนี่ยครับ จะเห็นว่าเขาประมาณนี้นะครับ ผมจะนำขนมนะครับ ลงไปเลยประมาณสักครับ นี่ครับ ผมจะนำโดนัทคลุกเคล้ากับน้ำตาลนะครับ เนี่ย นำโดนัทที่มันทอดมาเมื่อกี้นะครับ เราก็จะใช้เนี่ยครับคลุกน้ำตาลเข้าไปเลยเขย่าให้น้ำตาลเขาทั่วถึงเท่านั้นเองครับ อย่าจุ่มไม่นานนะครับ เพราะเขาจะอมน้ำตาลจะหวานเกินไป มองเผินๆนึกว่าขนมไข่หงส์นะครับ แต่เป็นโดนัทมะพร้าวอ่อนนะครับ ครับทำง่ายสะดวกครับ เหมาะสำหรับเด็กๆนะครับ เพราะเด็กเขาจะชอบมันหวาน หลังจากหมดอีกรอบนึงเราก็เอามาลงใหม่นะครับ อันนี้ผมก็จะคลุกอ่าถั่วหรือว่าจมูกมะม่วงนะครับ อันนี้เหมาะกับผู้ใหญ่มากเลย เพราะว่ารสชาติเขาจะไม่หวาน แล้วก็เป็นยาด้วยแก้เหน็บแก้เหน็บชาครับ อันนี้ผมชอบ เอาถั่วก็ได้นะครับ เขาจะมีถั่วขาย แต่วันนี้ผมชอบไอ้นี้มันเอาผิดกระทอก อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ของที่เหลือก็เก็บไว้ใช้วันหลังต่อ สำหรับน้ำอันนี้ก็เหลือนิดหน่อยตามเราต้องการก็นิดหน่อยก็ทิ้งได้ครับ ถ้าเกิดว่าเยอะก็เก็บไว้ได้นะน้ำนี้ โอเคครับ ก่อนอื่นก็ขอบพระคุณที่ติดตามขึ้นราเบเกอรี่มาตลอดนะครับ อ่า วันนี้ผมก็ได้ทำ อ่า ขนมโดนัท ซึ่งวันนี้ลูกเขาอาจจะใหญ่ไปนิดนึงถ้าเราทำขายหรือว่าอาจจะทำลูกเล็กลงมาหรือว่าจะทำใหญ่ก็ตามใจครับ อันนี้ก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับ หน้าตาเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ คือมองเผินๆนึกว่าขนมไข่หงส์ แต่จริงๆแล้วเป็นขนมปังโดนัทนะครับ ก็รูปแบบก็จะเป็น คล้ายๆแบบนี้ครับ ทำง่ายเห็นว่าส่วนผสม แต่วันนี้ผมใช้เครื่องเล็กตีแต่ใกล้จะเสร็จแล้วแต่บังเอิญว่ามันช้าสำหรับการทำคลิปวันนี้ทำค่ำไป ก็เลยใช้เครื่องใหญ่ไปแป๊บหนึ่งก็ผลที่ออกมาก็โอเคครับแต่อย่างที่เห็นนี่นะครับทำง่ายเหมือนเดิมครับสไตล์ขึ้นราเบเกอรี่ของเรา มีใครมีข้อสงสัยอะไรก็โทรมาติดต่อผมโดยตรงได้เลยครับ ก็วันนี้ก็เห็นรูปร่างหน้าตายังวันนี้เราทำ อย่างเห็นนี่ครับเราทำแค่ห้าร้อยกรัมหรือว่าครึ่งกิโลก็ได้ค่อนข้างจะ พอสมควรนะครับถ้าท่านทำขายก็ค่อนข้างจะ ลูกละห้าบาทก็สิบบาทก็ตามที่เรากะเกณฑ์เอาเอาเองนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบพระคุณที่ติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งตีระฆังสับตะไคร้นะครับ ให้ผมด้วยนะครับไม่มีอะไรก็จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆครับสุดท้ายนี้ก็กล่าวขอบพระคุณอย่างสูงมากครับที่ติดตามนะครับขอบพระคุณมากครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมติดตาม ครับขอบคุณครับ